ครับ
อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไปทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เกษมชัยใจเกินร้อยเกษมชัยนำโชคฟูเฟื่องนำโชควันนี้ดีใจครับพ่ออ้ายไส้
ครับ
ครับ ปู่หนูเดือนชัย ที่ได้บ่นี่ปู่หนูเนี่ย
ปีกายกับยูบงอยู่เนาะปู่เนาะ
ปีกายก็อยู่ตรงนี้แล้วมาปีหนึ่งมาพ้อกันเท่านึงพี่น้อง
ครับ
ปีหนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งอยู่ที่บ้านปู่ใหญ่ถ้ำฝันเต็มไพสงเฮา
ครับ
ซึ่งเป็นบรมครูบูรพาจารย์สายธรรมบรรลุเนาะพี่น้องเนาะเอาจะใส่ถวอกมันบ่เท่ บ่เท่ดอกบ่เท่ดอกว่ารอด
ไอ้หัวหล่นเนาะโอ้ย
ทุกวันที่9เมษายนบ่ครับปู่
ที่ 9 เมษายนนะที่9 เมษายนพี่น้องฟังไปก็สิมาพบมาพ้อกันที่นี่ สายถ้ำของกูสายต่อสายลูกศิษย์ต่อลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็สิลงมาโค้งกันที่นี่
ครับ
คือมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลักๆของเข้าคือจังปูสิล่ะเพิ่นก็มีลูกศิษย์มันก็เข้ามาคือปูสิล่ะก็พาลูกพาต่อมาสินี่ละ นี่ล่ะมื้อนี้ก็ดีใจ กันถามขึ้นปั๊บมันหาแต่แนวทางตัวเลขคนนี้
แมนครับปู่เพราะว่าใกล้ฮอดมื้อแล้วครับวันที่16นี่ครับ
ถามปูใหญ่เนาะเอาเนี่ย
เอาสิเอาถาม
ถามปู่หนูลองเบิ่ง
ว่าไปจังก่อน
ปู่นาคนั่น
ไปจังไหนไปจังไหนมาจังไหนที่หายไปวนจากปู่ยันใช่เหรอ
อันเพิ่นขวม ผัว
ควมขัวไป
เพิ่นขวมผัวไป
ครับ
อันมาบ้านเฮาสิว่าสะพานนี่
อื
คันไปทั้งพูดสิว่าขัวกับสะพานมาจอดกัน
อืม
เพิ่นไปอยู่ทั้งโพ้นไปหากินอยู่ทั้งพี่น้องสปปลาวเฮาพี่น้อง
ครับ
กาโดนๆคอยมาที่หนึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีมื้อ บรมครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสานวิชาให้เฮาเนาะ
คือขาดบ่ได้บ่ครับปู่
ขาดบ่ได้ทุกปีคือไม่รับงานที่ไหน วันที่ 9 เมษาปู่นาคจะไม่รับงานที่ไหน จะต้องมางานพ่องานแม่ให้ได้ ปู่เพิ่นเป็นคู่กกคู่เข่าคู่เงาคู่ก่อเขาเนาะ ส่วนอ้ายไส้นี่ก็คือกันนี่ ไปอยู่ไสก็ขาบ่ได้มาพ้อกันตั้งสมัยเป็นพระจนมาเป็นโยมพ้อกันทุกปีละมันสิมีบ่พ้อกันในช่วง2 ปี3 ปีช่วงโควิดเนาะ
ครับ
บ่ได้เจอกันมีซ้ำนั่นล่ะ บ่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบทั้ง
FC ถามเนาะที่เนี่ยปู่ไปอยู่ทางขวาพุ่นไป อยู่สำนักบ่ปู่
เป็นบ้านลูกบ้านหลานแต่เขาเฮ็ดเป็นห้องพระห้องหยังให้
ครับผม
ไปเป็นห้องถ้ำห้องหยังให้ ไปตรวจให้เขาเจ้าเศร้าแรง หลังจากตรวจเมื่อแล้วหลังจากหันบ่ว่ากันหลังไม่
หลังไม่
เนี่ยเดี๋ยวมันแสบก็ดีกินสีสันไปแล้วละ
แต่ว่าที่เนี่ยปู่ วันที่16เมษายนนี่ มีไปเนาะปล่อยไปเนาะแนวทางครับ
ไม่หยัง
นี่
แนวทาง
แนวทางฝากพี่ฝากน้องเฮา
วันที่ 16 เมษา
ครับผม
กับวันสุดท้ายสงกรานต์ตัวปีใหม่ตัว
นั่นแหละ
ครับ
มันเป็นหยังอะมันเป็นหยังหัน
มองเสียเอาโชคไงเหรอครับ
ฮะ
โชคไงโชคไง
โลกมันวันที่16 เมษา
ครับ
<laughs> มีแนวฟังฝากลูกฝากเต้าบ่งวดเนี่ย่
มีแนวทางฝากบ
มาปีกายนี่เข้าเต็มๆเด้
ห่วย
ครับปีกายขอเต็มๆครับ
เห็นแต่พ่อใหญ่นะเห็นแต่ปู่นาคหมู่เจ้าท่านแล้วเพิ่นพาบอกพาเขียนอยู่เนาะ
อ๋อมื้อนี้สิเอาของอ้ายไหมเนาะ
ห่วย
ของน้องของลุงนี่มันมีแล้ว
ปีกายที่ปูขี่รถคันนั้นบ้าจำไว้ละคันนั้นทะเบียนตัวไหนเขาเต็มๆนะครับ
อ๋อ1764
1764
ปีนี้ได้ขี่เองมานี่
ปีนี้ก็ท่านเก่าเลยละ
คันเก่า
1516
โอ้
แต่มาแต่เมื่อวานก็สิถือสามน้อยเมื่อวาน
1516 <laughs> เออ
มันออก 5115กับ61เมื่อวาน
เอาแล้ว
เออ
มื้อนี้จักสิออกหยังบาดนี้
ยังเป็นผู้เก่าอยู่ตัวนี้นั่งคันไหนออกคันนั้นตัวนี้
สโลแกน
บางคนบางท่านน่ะเห็นแต่ปู่เดือนชัย เห็นแล้วก็ การสวดการเสียว่าการอิหยังมาจะเป็นพระเป็นโยมก็ได้
ครับ
คือไม่เข้าใจ ว่าปู่เดือนชัยบอกอิหยังว่าผู้ตัวจีบตัวเหรียญผู้นั้นก็ด่าผู้นี้ก็ด่า
อืม
มาฟังพญานาคสวดบางลูกก็สวดคือกันนั่นตัวคุณคนหลายๆคน มาฟังเบิ่งอยู่นี่แล้วบัดหน้าดอกไม้นี่
ครับ
มื้อแรกนี่จักเสียงกบเสียงเอิงนี่เนาะปูเนาะ
แม่นมื้อแลงก็ทายเพิ่นเบิ่งไงเด้อ
ครับ
แต่ละคนแต่ละเว้าแต่ละว่าผู้หนึงว่าไปหน้าผู้หนึงว่าไปไห้ผู้หนึงว่าต้มไก่ผู้หนึงว่าขัวไก่ผู้หนึงว่าปิ้งไก่
อ่า
เสียงน่ะเวลาอัดออกมาจะเป็นเสียงเดียวกันหมด
ครับ
คือวันว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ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 โพยติอภิญญามานังกโตโสสังกริยาปตองกองวังกสาบุญาปริยามาตาสุปะการงมนังอริยตาสุปเตนกองเพชรหน่วยใหญ่กองเงาปรมาตาสุมากังรุนังอริยตาสุปยันนาบาดาปตาเยวะโกริยตยัก กองเขาเปียกใหญ่กว่ากองเขาเจ้าปรมาตาสามาเตียงเมียงอโซนะโมอาเจียมเมียอิยามกาโตตามังอรินังอริยตาสุปไตหัวกาหัวตะไคร้กระปไตกินมากาอามาเตือนเอิญบ่คือกันมาหัวตะไคร้ ใจเราเป็นคนเมให้เรามาเตียเห็นหน้าผู้เรียนใช่ขอตะเลกบุกอะไรมาเตียเกกมากรามาตอก เห็นหน้ายำแดงขอตะเลกเกกมากรามาตอกผู้บอกเลขบ่ไม่มองสิโยปะกรามาเตาเตามาก่อนย้อนมันก็โลโตมันก็ใจ มันใจกับบ่ได้ก็จะไม่แย่หลักปะกรามาตากตากปะกระตนตัวปะกรามาตาสุปฏิ บอกย่ำใดก็ว่าตะเกียบหกกีเกียรหกหามันก็ออกอีหลีคือเก่าแล้วเต่าสมาตีบ่ออกงวดนี้ก็ออกงวดหน้าปริยตานะโม เนี่ยมันก็ไปยังที่ได้กัน
โอ้โอ้
สาธุครับ
สาธุพี่น้อง
คือถ้ำ
764 765
เป็นถ้ำมันไปได้
อ่าฮะ
มันเป็นของไผของมันเกษมใช่แม่นว่าปูนา
ครับ ครับผม ครับ
คุณเจ้าของปูนาแล้วก็ไปจังเชียน ไปตั้งศาลตั้งภูมิ บ้านนี่เราบ่ได้ขึ้นศาลได้บ้าน
ครับ
ผู้เรียนผู้นี้ตั้งศาลผู้นี้ขึ้นศาลเด้ ไผเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่บัดไผเป็นตาเป็นยายบ้าน
เออ
ผู้นี้พี่แล้ว
เอ้า
ผู้นี้ไปแล้วผู้ขึ้นศาล
อันที่ไปตั้งศาลถ้าพระเจ้าไปเป่าบอกสังปูปูยัน เฮ้เฮ้เฮ้ยัน
ครับ
จักเกียงเส้นของไหว ผู้ขึ้นไปกินมันแพงผู้เรียนใช่บัดผู้ได้ขึ้นศาลหามไง
<laughs>
<laughs> นั่นมันเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
คือศาล มีศาลเตี้ยศาลต่ำศาลสูง
ครับ
ขันศาลเนี่ย
ส่วนมากได้ขึ้นศาลไหน
แต่เป็นยักษ์น้อยนั่น แต่เป็นน้ำพอไง ศาลแหศาลไส้
เออศาลไหนศาลไส้
สัตว์แห่สัตว์ไส้
พอมาเรียนน้ำปูไงนี่ ไปตั้งศาลพระภูมิ
อ่า
ครับ
พอไปโย มองใดบาทไปอยู่พวกนี้จางกลับขึ้นมาบาท
อ่า
ไปจ้างไปหันได้ขึ้นศาลมุกดาหาร
อ่า เนี่ย
นั่นมันเป็นศาล
ครับ
ก็คือเฮาได้หลายๆพระคาถาหลายครูบาอาจารย์หลายพ่อหลายแม่หลายพี่หลายน้องคือมื้อนี้ละคือมาประสานกัน
อืม
ถ้ารถประสานง่าบ่ตายกันยัง
อืม
อันนี้ว่าประสานเสียงประสานเสียงกันเสียงอะไรคือเสียงธรรม
อืม
ธรรมนี้ทำอะไรทำพุทโธ
อืม
พุทโธคืออะไรพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อืม
เรียนทำพุทโธเรียนอะไรหลวงปู่มั่นก็ให้นั่งพุทโธหายใจเข้าว่าโธพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกว่าโธ
อืม
เมื่อโธเข้าไป หายใจเข้าว่าพุทพุทเข้าไปพุทบอกมา เสียมใจขาดตายพญานาคก็ตายคือกัน
ครับ
พูดโธ โธออกไปบ่กลับขึ้นมาบัดพญานาคใจขาดตายพญาเดียนเอาเงินบาด
<laughs>
เนี่ยท่านได้หันอันว่าเกษม
ครับผม
เนาะเกษมใช่มันเป็นอย่างที่ทุกภาษาคือพระคาถา
อืม
เพราะเรื่องว่าทำบรรลุทำบันดาลลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยปู่เรียนชัยไม่ได้ไปเล่นไปเล่นนั่นบางคนก็ว่าเคยบวชเคยเรียนมาเป็นยังก็เป็นจังสันจังซี่
อืม
อันนี้คือเรียนธรรม เรียนธรรมนี้ไม่มีหนังสือให้ ยกอ้อยอปูขึ้นมาสี่คำยาสี่กอกผ้าขาวหนึ่งว่าน้ำอบหนึ่งขวดเทียนมงคลหนึ่งคู่ ปลายสีหนึ่งคู่เงิน1 บาท คนก็ขึ้นอ้าวอีมินาสกาเรนะ ครบสามจบอรหังสัมมาสวากาโตสุปฏิปันโนตั้งนะโมขึ้นสามจบนะก็คือแม่โมคือบ่ให้หูนะหูโมแล้วลูกเอ้ย
อืม อืม
บางอาจารย์บอกสอนอะไรก็สอนลูกศิษย์ไปเมื่อวานสี่บอก
คือกันนั่นล่ะ
ว้าย <laughs>
ที่กันแล้ว
เดี๋ยวว่ามาถามปูนูปูก็บ่ฮู้จักเลขฮู้จักแต่764
อ๋
นั่น
765 567อยู่นี่ล่ะ
อ นี่สลับกันอยู่นี่แหละที่พวก
แม่น
อืม
งวดนี้ก็บอก67บ่กี่8มื้อผู้นาคว่า
764 769
นั่น
อ้าว
อันเอออันมันมีแหละดิ
อ้าว อ้าว
มันมีแหละดิ
อ้าว
บ่กินแผดพื้นมันมีแหละดิ เห็นว่าอาจารย์หลังอาจารย์
อ้าว
ถ้าไม่ออกเลขตัวนี้มาเอาคืนกับ อาจารย์ได้ ก็ถ้าเลขบอกตอนอาจารย์ได้ไปอยู่เสพน้ำหากระเวนแต่ตรงนี้
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพ่อปู่ก็ พูดกันคุยกันไปก็ฟังให้เป็นธรรมกันแล้วกัน
อืม
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นงมงายถ้าปู่นาครู้จริง
อืม
ปู่เรียนชัยรู้จริงพากันรวยถนนแล้วไปหาแพรเมตตาน้ำมองหันมองดีแล้วไปหาตั้งศาลดอก
บ่ได้ไปหาตั้งศาลพร้อม
เท่ารอด
นั่นละ
ก็คือไม่รู้แต่บางสิ่งบางอย่างคือเราสวดไปสวดไปสวดไปออกมาบทบาทพระคาถา
อืม เพิ่นว่าจังได้
กูเอ ยเรียกออกเลยรางวัลนี่ปะกามาตอกกูยังบอกกันได้ว่า6 7 ลาง
อืม
ว่าละมั่งการก็มาต่างงวดที่มาบอกให้มือแรงบ่จักบลังโตเนี่ยก็ว่า
เอาละ เจ็ดลางสลัด
มาได้ฟู่
ครับผม
ว่าเรื่องตัวเนาะ
อืมอืม
นั่นคือความหมาย
เออ
อันนี้เป็นครู ครูศีลครูธรรม
อืม
อ้ายกับน้องคือหยังผู้หนึ่งแก่ทราบผู้หนึ่งแก่คนบ่ได้แก่แดดจักคน
ครับ
ต่างคนต่างมีความรู้
เออ
หมอนี่ไปเป็นหมอลำมาก่อน
ครับผม
จะมาเรียนธรรม
น่ะ
หมอนี่ไปเรียนธรรมก่อนเขาสิพาไปลำมันก็ไปบ่ได้เลย นั่น
เออ
ไปพาไปลำ
เออ
โอ้จังว่าโอ้ก็ซื่อๆมันก็ตกใจพอแห้งละ
จากแล้วเห็นว่าไปสิโพเขาสิพาอัดแผ่นสองแผ่นเสียงคนน่ะ
คือว่าเป็นไอ อัดแผ่นเสียงเหรอปูเอาเจ็กน้อยไปยังเพลงที่ลองมาไหมครับเพลงครับ
ฮะ
เออ
โอ้เพื่อนเขาว่าอัดนั่นน่ะบอก
เออเขาว่าจังไหน
ครับผม
เศร้าว่าเหรอแม่
เอาเศร้าเหรอปู
แต่ว่าหังว่าได้อยู่ได้ล่ะ
เออว่าเอาเราว่าจังไหนกันนะบ่ผิดบ่มีลิขสิทธิ์เออบ่ผิดลิขสิทธิ์เขาตัวบ่ผิด
ลองไปมา
บ่
ลิขสิทธิ์เขาเออเอาบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ
เออปูบ่ครับ
อืม
จำได้ บ่สูกูหนูเดียนใจ คนเก่าคิดฮอดอยู่เด้ อหมู่เจ้าญาติโยมหมู่เฮาหลายปีบ่พอ เฮ้ย
สุดยอดตอบผมว่า
หมู่หนูผิดพลั้งไป
อืมอ่า
เอาไปให้แนวดอก
นะ
ว่าผิดพลั้งไป เอาไปให้แนวมันไปบ่ได้เลยทำนี้
บ่ลืมเนื้อที่
เอา
ลืม
เรื่องสิ้น
ลืมเสีย
โอ้ลืมสิ้นเลยบ่ปู
เพิ่นบ่ให้ว่าแล้วเพิ่นว่ายุติ
อ๋อครับ
เท่าสา
ครับ
ไปเฮ็ดเบิงไปทำเบิงไปเบิง
อืม
ก่อนเฮาสิเป็นคู่คนนี่เนาะเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาอาบน้ำร้อนก่อนเขาก็แม่นอยู่เพิ่นว่าหัวดำออกก่อนหัวดอนน้ำหลัง
อืม
หัวโลนโลนห่มเหลียงห่มขาวจากร่ำจากป้อน
อืม
หัวขาวหัวดอนหัวงอกจากเทศทูพระฟัง
ครับ
เนี่ย
คือปู่เดือนชัยสึกออกมาสิว่าเจ้าของจำได้กับไปเทศกับไปบอกในแววนี่พระองค์จะนี่ด่าปู่เดือนชัยหัวในหันเนี่ย
คือด่าล่ะปู
ฮะ โอ้ยสึกไปพอแห้งมาว่าอยู่คนว่า
โอ้
ปัดพ้นผู้ที่ก็ว่าน้ำกันอยู่โยโสภะคะวาก็ว่าน้ำกันอยู่เด้ตั้งโคภะคะวาก็ว่าน้ำกันอยู่เศร้าแห้งค่ะเด้ว่าคือบ่ด่ากันบ่จังค่ะ
เออ
พอทำไปว่าณบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนามันบอกหัน
เออ
อันนี้เฮาก็ว่า <coughs> ตับเข้าไป ว่าจะไหนสูไปใจหมูแรงเนาะ เห็นไฟแบบเต่าฟู่อยู่ตะกี้
อ่านี่ล่ะครับนี่คือมื้อนี้มีโอกาสได้มาพ้ออ้ายพ่อซ้ายอ้ายกับแม่นกูกับแม่นมื้อนี้ได้บทสรุปเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮามาหยังเฮ็ดหยังทำหยังทุกวันที่9เดือนเมษายน บ่สิเป็นปีใดก็แล้วแต่ ลูกศิษย์ลูกหาของอีพอทั้งหลายจะต้องมาคารวะ คันว่าง่ายๆว่างานไหว้ครูกับแม่นเนาะ
ครับผม
ไหว้สาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูบูรพาจารย์ปู่ใหญ่ทำฝันเต็มได้
ครับเป็นงานไหว้ครู
เราเรียนด้วยกันแต่เราได้ไม่เหมือนกันดอก
สอง อืม คนบ่คือกัน
ได้เหมือนกันแต่นะโมอรหังสัมมาไหว้พระสวดมนต์
อืม อืม
ในมนต์พิธีแ
ครับ
อืม
ต่บทบาทพระคาถาธรรมเราจะไม่ได้เหมือนกันเลย
ผู้ลางคนก็แตกออกเป็นหันแตกออกเป็นนี่มันแล้วแต่ผู้ฮู้
ใช่
แล้วแต่ผู้ฮู้เห็นบ่โมคคัลลาสารีบุตรเห็นบ่ซั่น โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ เพิ่นก็ไปคนละอย่าง
ใช่
เฮามาเรียนนี่เฮาก็ได้คือกัน เพียงแต่แค่ว่าแตกออกไป ผู้ใดสิปฏิบัติน้อย ปฏิบัติหลาย ผู้ใดฮู้น้อย ผู้ใดฮู้หลาย มีส่ำนั้น
แม่น แม่น
เอา มื้อนี้ก็ดีใจ ขอบพระคุณปู่หนูเดือนชัยกับอ้ายชายมื้อนี้ครับ สาธุ ที่มาให้โอวาทธรรมคำสอนในจักหน่อย ได้มาบอกเลขบอกเบอร์นำเด้อพี่น้อง ฟังกันแล้วเนาะพี่น้อง เอา สำหรับการอัดคลิปในครั้งนี้ ปู่นาคพร้อมด้วยปู่หนูเดือนชัย ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาร่ำร่ำรวยๆ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีสงกรานต์ เดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยเด้อ ค่อยไปค่อยมาเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ ปู่นาคกับปู่หนูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สาธุ
โอ้ อยู่ดีๆ มานั่ง